อีกแล้วนะครับผมโอรถมือสองนะครับวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ครับ พามาดูรถเข้าใหม่เลยนะสดๆร้อนๆสำหรับ Toyota Fortuner นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะครับขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีขาวมุกนะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านยังไม่ปรับสภาพนะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันแบบเดิมๆเลยดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันว่าเพชรยนต์วันนี้เอารถสภาพแบบไหนเข้ามานะครับแต่ก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ ฝากกดหัวใจ กดไลค์นะครับกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับหรือจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันก็ได้นะครับอ่ะมาดูดีกว่านะครับว่ารถเข้าใหม่คันนี้เป็นยังไงทะเบียน เก้าเจ็ดห้าหก นะครับยังไม่ปรับสภาพเลยรถเพิ่งเข้าร้านนะครับ ให้ดูฝากระโปรง ผมเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับรายละเอียดนะครับ มันอาจมีรอยการใช้งานมานะเดี๋ยวเราต้องไปขัดสีอะไรนะต่างๆอีกนะครับแต่อันนี้ยังเป็นสีเดิมนะครับ แต่เหลี่ยมมุมคมสันฝากระโปรงนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มรวมถึงแก้มด้านข้างด้วยเหมือนกันเลยนะครับตัวสภาพนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มไฟหน้านะครับไฟหน้าได้เป็นไบบีม แอล อี ดี นะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกไบบีม แอล อี ดี สภาพสวยไม่มีแตกหักนะครับนี่พอเรามาดูใกล้ๆมันต้องไปล้างอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้รถรถเพิ่งเข้าร้านมาแต่ว่าพวกกระจังนะครับตัวกันชนตัวช่องดักลมไม่มีแตกหักจริงๆนะครับนี่สภาพตามนี้เลย รถเพิ่งรับแรกเข้านะสำหรับคันนี้ แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับล้อแม็กสิบแปดคันนี้มาพร้อมยางของ Goodyear นะครับ ขอบสิบแปดยางปียี่สิบสาม เป็นยางกลางปีนะยางกลางปีปียี่สิบสามนะครับอาจประมาณกลางกลางปีถือว่าใช้ยาวๆ แล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างตามนี้ รถยังไม่ล้างนะครับแต่ว่าไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะว่าเดิมๆนี้กระจกบานหน้าเดิมโลโก้โตโยต้าสติ๊กเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบนะครับส่วนภาษีคันนี้ หมดไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวทางเพชรยนต์เราต่อให้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยก็ไม่มีรอยบุบ รอยกระแทกนะครับอะไรพวกนี้ไม่มีตัว roof rail นะครับหรือตัวหลังคาก็ ที่ไว้ใส่ตัว rack อะไรพวกนี้บนหลังคาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ ขอบคิ้วกันสาดมีมาให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหัก ตัวกระจกเองก็ ไม่มีร้าวนะครับ มือจับนะครับเปิดประตูเป็น keyless นะครับโครเมียม keyless พร้อมเบ้ากันรอยนะบันไดด้านข้างก็สภาพสวยตามนี้เลย นะครับอ่านะครับนี่นะให้ดูเลยนะครับตัวเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถ นะไม่มีลักยิ้มจริงๆนะครับกระจกทุกบานคือเป็น part เดิมนะครับดูมุมกระจกด้านหลัง ดูมุมกระจกด้านหลังได้เลยนะครับไล่ขึ้นมาจนถึงตัวสปอยเลอร์นะครับเสาวิทยุ shark fin นะครับตรงเนี้ยคือทุกจุดคือเป็น part เดิมนะแล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยไฟท้าย แอล อี ดี นะตัวไฟเบรกมีไฟทับทิมท้ายมาให้อันนี้คือท้ายเดิมเลยไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆนะครับพอเรามาดูใกล้ๆนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับขอบคิ้วโครเมียมนะครับ ไฟท้ายด้านขวานี่สภาพเหมือนกันเลยนะครับสภาพเหมือนกัน เหลี่ยมมุมนะครับ เหลี่ยมมุมกันชนนะครับ เหลี่ยมมุมกันชน ไม่มีแตกนะครับสภาพสวย นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพสวย นะครับ อ่าไม่มีรอยกระแทกนะแล้วก็ยางอะไหล่มีมาให้นะครับ ตัวโช้คนะครับ โช้คอะไรต่างๆเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวไปล้างไปทำสปาอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรถจะออกมาเหมือนใหม่เลย แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับอ่าคันนี้ มีติดตัวกันกันรอยมาให้ด้วยนะครับ ลาย diamond cut นะครับเดินตะเข็บสีแดงนะครับแล้วก็ตัวพื้นอะไรต่างๆนะครับตัวพรมเนี่ยสภาพก็สวย นะไม่ช้ำนะครับก็ถือว่าไม่ได้ช้ำอะไรนะ ให้ดูภายใน สภาพตามการใช้งานจริงก็ถือว่าไม่ได้ช้ำอะไรนะครับ อาจจะมีคราบเลอะพวกนี้เราต้องไปล้างออก นะครับด้านหลังอาจจะไม่ได้บรรทุกอะไรหนักๆนะครับพวกรอยอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีมีแต่คราบเลอะคราบฝุ่นนะเดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็บอดี้ตัวรถสะโพกซ้ายขวานะครับไล่ขึ้นมานะครับเม็ดอาร์คตะเข็บหัวน็อตตรงนี้เดิม ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเดิมหมดเลยนะครับอ่าโอเคนะ แล้วก็ตัวแผงท้ายด้านใน อ่านี่สภาพสวยนะครับแผงท้ายด้านใน ประตูท้ายนะครับ สติกเกอร์ติดอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุหนักมานะครับ นะไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุหนักมานะครับส่วนราคายังไม่มานะครับต้องขออภัยแต่ถ้าใครสนใจต้องการรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะโทรหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทีเดี๋ยวผมอัปเดตให้อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับมารีวิวให้ดูก่อนนะถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้แอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเกษตรกรยิ่งออกรถได้เลยออกรถง่ายด้วยใช้สมุดเล่มเขียวเท่านั้นพอค้าขายก็ออกได้นะครับผมเพิ่งเอ่อปล่อย Fortuner ไปนะครับปีสิบ สิบแปดจุดสิบเก้า ขายก๋วยเตี๋ยว นะขายก๋วยเตี๋ยวนะขับ Fortuner นะครับออกได้เลยผมพาจบทุกเคสติดต่อเข้ามาด่วน นะรถสวยจริงๆนะครับนี่ให้ดู รายละเอียดตัวรถนะครับอันนี้คือรายละเอียดเดิมๆจริงๆเลยนะที่ผมรีวิวให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับตัวแชสซีอะไรต่างๆไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับลักยิ้มสองข้างไม่มี บันไดด้านข้างไม่มีแบบว่าพวกรอยแบบรอยแตกหักอะไรมาไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านใน เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดู ตัวเลขไมล์แล้วก็ดูระบบไฟภายในในรถด้วย คันนี้ เลขไมล์แสนสามนะครับแสนสาม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ลายไม้นะครับ มี paddle shift นะ ตัวสวิตช์ปุ่มกดนะครับ สภาพสวยเลยไม่มีช้ำ นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลนะ ตัวคอนโซลอะไรต่างๆนี่ Push Start Engine สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะครับ มีให้ครบ นะครับ อันนี้จะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้า นะ แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สภาพสวยตึงๆเลย อันนี้คือสภาพจริงตามการใช้งานจริงนะ คันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็จอทัชสกรีน จอทัชสกรีนคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังภาพสวยคมชัดใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับ พวก Audio โหมดฟังก์ชันพื้นฐาน เชื่อมต่อได้ นะครับ ตัวปุ่ม multifunction ใช้งานได้นะครับ นี่ผมกดลดเสียงอยู่นะ ใช้งานได้ปกติ แอร์ Digital Auto นะครับ ช่องเสียบ Power Outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Soft Touch คอนโซลกลางสีน้ำตาล เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะ มี Eco Mode Power Mode มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้า เดี๋ยวขอดูหน่อยเอกสารมีอะไรบ้าง อ่า มีสำเนารถมานะครับ สำเนารถระบุไว้ว่าปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า นะ แต่ขออนุญาตปิดชื่อไว้นะ แต่ว่ามีชื่อผู้ครอบครองอะไรครบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอโอนรับเข้าก็จะเป็นชื่อของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์ก็ไม่ได้เอามาใช้เลยหรอกก็จอดอยู่ที่นี่แหละนะครับ ใครที่สนใจก็นัดดูรถได้นะฮะ รถสวยๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้ต้องไปปรับสภาพอยู่แล้ว นะครับ เพิ่งเข้าร้านมาเลย ราคาน่าจะดีอยู่ น่า น่าจะไม่แตกต่างจากคันก่อนหน้านี้นะครับ เพราะรถปีเดียวกันเลขไมล์ใกล้เคียงกัน เนาะ เพราะว่าคันก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ แปดเก้าเก้า แต่คันนี้เดี๋ยวผมต้องรอราคาทีนึงอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ หรือว่าเท่ากัน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ ดูสภาพนะครับ เพดานนะครับ เพดานตัวรถ ตัวเบาะนะครับ เบาะสีน้ำตาล สภาพสวยๆ นะ แล้วก็ตัวโครงสร้าง โครงสร้าง โครงสร้างเดิมทุกจุด ตัวแผ่น ตัว ป้ายแท็กนะครับเปอร์เวนเบลปี สิบเก้า นะ คันนี้มันเป็นรถปลายปี นะครับ รถปลายปี นี่ กระจกเปิดปิดไฟฟ้าเป็นออโต้ทุกบานนะ รถตัวปี สิบเก้า นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะ รถเข้ามาใหม่ๆ แบบไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำทางเพชรยนต์เราไม่เอารถชนเข้ามาแน่นอนนะ แล้วด้วยยิ่งรถราคาสูงราคาแพงแบบนี้นะ เรื่องความมั่นใจความน่าเชื่อถือต้องมาลำดับหนึ่ง แล้วก็พูดถึงเรื่องยอดจัดนะครับ ยอดจัดได้สูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ ยอดจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถที่ร้านนะครับ อย่างคันนี้ก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ นี่ดูภายในนะครับ เบาะด้านหลังซ้ายนะครับ ตัวพรมตัวอะไรต่างๆนะครับมีผ้ายางมาให้ มีปลั๊กไฟ เอ ซี มาให้นะครับมีช่องต่อ power outlet นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้แขวนของได้นะครับ แล้วก็โครงสร้างเสากลางนะครับโครงสร้างเสากลางแผงประตูด้านในนะครับสภาพสวยกระจกบานเดิมหมด เปิดปิดไฟฟ้านะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้าทำงานได้ปกติ นะครับ มีตัวล็อกนิรภัยด้วยนะอันนี้มาตรฐานความปลอดภัยเลยล็อกกันเด็กเปิดจากด้านใน นะครับมีให้ทุกบาน อ่านะครับนี่ป้ายแดงตัวรุ่นนี้น่าจะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะมันจะอยู่ประมาณล้านสี่ นะ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะเพราะตัวตัวเริ่มต้นของไอ้ตัวโฉมเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ธรรมดา ล้านสอง นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เบาะนะครับฝั่งคนนั่งด้านหน้าซ้าย มีแอร์แบ็กเจ็ดใบรอบคันเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คอนโซลเกียร์คอนโซลกลางจอทัชสกรีนสภาพสวยเหมือนกัน โครงสร้างเสา A นะครับ อันนี้สภาพตามนี้เลย กระจกนะครับ ใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับรายละเอียดทุกอย่างที่ผมให้ดูนะครับนี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถที่รถเพิ่งรับแรกเข้าเลยนะครับลูกค้าตัดสินใจได้เลย นะแค่ดูคลิปผมรีวิวนะก็สามารถตัดสินใจได้เลยว่ารถคันนี้สวยไม่สวยนะเพราะว่านี่ผมเอารถแบบยังไม่ล้างเข้ามาเลยนะสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะใครที่สนใจอยู่รีบดูคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่รถจะไม่อยู่นะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมพาดูเด็กโครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการชนหนักมาไหมมีตำหนิตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะครับอันนี้ก็คือรถยังไม่ได้ล้างนะอย่างที่ทราบกันดีนะฮะ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดสี่ ลิตรนะครับ นะคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรรายละเอียดในห้องเครื่องตามนี้เลย เครื่องยนต์เดิมนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับพวกอุปกรณ์ในห้องเครื่องอะไรต่างๆอย่างสภาพสมบูรณ์อยู่ตัวกล่อง เอ บี เอส นะครับหัวน็อตนะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยไขนะอันนี้เดิมๆฝากระโปรงตัวคำว่า Toyota คมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คานหน้า ตัวคานด้านหน้านะครับพวกรูน็อตอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ ตัว อาร์ นะครับตรงสื่อตัว อาร์ ชัดเจนจุดแต้มสี คิว ซี คานหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับด้านหน้าตัว L นะอันนี้ผมให้ดูเดิมๆนะครับให้ดูแบบทุกซอกเลย รถเพิ่งแรกรับแรกเข้านะครับยังไม่ได้ล้าง นะมาให้ดูก่อนใครเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เลยดูแผ่นเพจสภาพอย่างเนียนกริบไปเลยผลิตปลายปี สิบเก้า นะครับ รถ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ คันนี้นะครับแล้วก็ตัวเพจมอก เบ้าซุ้มโช้คนะครับ โครงสร้างหัวน็อตอ่าให้ดูทุกซอกเลย เดิมหมดนะครับ อันนี้คือเดิม เดิมๆนะครับ เหลือแค่ล้าง เดี๋ยวพอล้างแล้วผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ นะครับนี่รถ รูน็อตเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ เดิมสติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบนะครับ สองอันนี้ นะ แผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับอันนี้นะครับ ก็ราคายังไม่มาต้องขออภัย แต่ถ้าใครสนใจโทรสอบถามก่อนได้เลย เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วผมจะอัปเดตไปในตัวรายละเอียดด้านล่างอีกทีหนึ่งนะสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สีขาวมุกคันนี้เลขไมล์แสนสามนะฮะราคายังไม่มาขออภัยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะนัดดูรถคันนี้กันก็ได้นะครับ ผมอยู่บริษัทเพชรยนต์นะเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพ เบอร์นี้ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ผ่านแอดมินนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรืออยากจะดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้รายละเอียดตัวรถนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ